กราบนมัสการครับ พระอาจารย์ กับผมนายอิสราทองทวี ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนเทพสำริดวิทยาเขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร อยากจะกราบนมัสการถามว่า โดยเฉพาะพุทธศาสนสุภาษิตที่อยากจะมานำเสนอให้กับ พุทธศาสนิกชนทั่วไป เช่นคำว่าอาสาธุสาธุนาชิเน แปลว่าพึงชนะความร้ายทั้งปวงด้วยความดีนั้น จะ เอาไปแนะนำหรือใช้ประโยชน์กับพุทธศาสนิกชนได้อย่างไรครับ กราบนมัสการครับ
ขอเจริญพรญาติโยมผู้มีความสนใจในรายการไขปัญหาภาษาบาลี วันนี้ มีขยมท่านหนึ่งถามว่า ชนะ คนไม่ดีด้วยความดีอย่างไร ภาษาบาลี มีหรือไม่มี คำว่าพึงชนะคนไม่ดี ด้วยความดี ภาษาบาลีก็คืออสาทุง สาธุนา ชิเน พึงชนะ คนไม่ดีด้วยความดี คนไม่ดีมีเยอะแยะมากมาย คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี แต่นั่นเป็นเรื่องของเขา แต่เราใช้คุณงามความดีที่เรามีอยู่ปฏิบัติตามหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการเป็นสัมมาทิฏฐิ คิดดี พูดดี ทำดี เห็นคนทำไม่ดีใส่เรา เราก็ไม่ทำดีตอบเพราะเขาแสดงให้เห็นแล้วว่านั่นคือการทำไม่ดี ถ้าเราทำไม่ดีต่อไป เราก็จะเป็นคนไม่ดีเพิ่มขึ้น ฉะนั้น เราจึงชนะคนผู้ไม่ดีหรือความไม่ดีนั้นด้วยความดีที่เราปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาเจริญพร คำภาษาบาลีว่าอสาทุงสาธุนาชิเน พึงชนะ คนไม่ดีด้วยความดีเจริญพร